กลับมาในแมตช์ที่ 2 ของอาร์ตท่าเรือนะครับหรืออูเทนกู้เขียวนะครับ แมตช์ที่ 2 นี้พบกับทีมกัมพูชานะครับ ก็เป็นอีก นักกีฬาอีกหนึ่งคนของกัมพูชาที่มาทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ลูกนี้เป็นแต้มของ กัมพูชาลูกนี้เป็นแต้มคะแนนนั้นอยู่ที่ 1-1 เป็นการแข่งขันในเซตที่ 1 นะครับ แมตช์แรก อุเทนกู้เขียวก็ชนะ มาเลเซียไป 2-0 นะครับโอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 2-1 โอ้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับตอนนี้เวลาอีก 10 นาทีจะบ่ายโมงตรงนะครับที่ ไหหนานนะครับ ประเทศจีนนะครับ ก็ เป็นรายการ Beach Teqball International Cup นะครับหวานนิ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น Pre Asian Beach ดีกว่านะครับเนื่องจากว่าเป็นการจัดแข่งขันในครั้งแรกของ เทคบอลชายหาดนะครับ โอ้เสิร์ฟดีเหมือนกันนะครับจาก กัมพูชาหรือว่าคัม โบเดียนะครับ ก็ถือว่า 2 ปีที่แล้วเขาเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันซีเกมนะครับ แคนโบเดียก็ได้เหรียญทองประเภทเดี่ยวชาย สำหรับ กีฬาสาธิต 2 ปีที่แล้วนะครับสำหรับปีนี้ซีเกมจะทำการ แข่งขันที่ประเทศไทยใน เดือนธันวาคมนะครับก็ เทคบอล indoor นะครับจะเป็นเทคบอล indoor สำหรับที่กำลังชมนี้เป็นการแข่งขันเทคบอลชายหาด ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของในเอเชียนะครับที่จัดการแข่งขัน เทคบอลชายหาดนะครับอุเทนกู้เขียว ลากมา โอ้โหพยายามจะแก้ไขไม่ข้ามครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำ เป็น 4-2 โอ้ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรนะครับสำหรับเทคบอลชายหาดเนื่องจากว่า นักกีฬาต้องเล่นในบนทรายนะครับก็ถือว่าทรายค่อนข้างที่จะ เอาการนะครับสำหรับ ชายหาดที่ไหหนานครั้งนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างเราไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตดูหลายๆชาติก็ ใส่รองเท้าเล่นก็มีนะครับ โดยเฉพาะญี่ปุ่นหรือว่าจีนบางคนนะครับก็ใส่รองเท้าเล่นนะครับ สำหรับทีมชาติไทยก็ถอดรองเท้า เล่นนะครับสำหรับกติกาไม่ได้บังคับนะว่าต้องใส่หรือว่าต้องไม่ใส่นะครับสำหรับเทคบอลชายหาด ก็ลองติดตามชมนะครับแล้วก็ศึกษาดูแล้วก็ถือว่าเป็นอีก ประเภทหนึ่งนะครับที่นักกีฬาสามารถอาจจะ ลองเล่นดูนะครับเทคบอล indoor เทคบอลชายหาดตอนนี้เริ่มมีมาแล้วนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 5-3 กลับมาที่อุเทนกู้เขียวจะได้เสิร์ฟครับ กติกาทุกอย่างจะเหมือน เทคบอลใน indoor หรือว่าเทคบอลในร่มนะครับ โอ้โหเปิด ซ้ายแล้วก็ชงด้วยขวาแก้ไขด้วยลูกอกกลับมาโอ้โหถือว่ายังแก้ไขได้ดีอุเทนกู้เขียวลูกนี้ยืนเตะโอ้โห เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 6-3 โอ้ถ้า ในอดีต
พูนดินสูงสูงไว้ ไว้ยืนเสิร์ฟ พูนดินขึ้นสูงสูงไว้ ไว้ยืนเสิร์ฟ
สายค่อนข้างที่จะ บางจุดจะลึกบางจุด ก็ไม่ลึกนะครับบางทีบางจุดก็ซุยนะครับ ดังนั้นต้องหาจุดยืนเสิร์ฟดีๆนะครับ คะแนนนำอยู่ที่ 6-3 เป็นการในเซตที่1อยู่ที่กำลังชมอยู่นี้ลูกเสิร์ฟดี พยายามจะแก้ไขแต่ว่าลูกไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 7-3 สำหรับในครั้งนี้ก็ทีมชาติไทยส่ง2นักกีฬาเทคบอล indoor นะครับมาเล่นในกีฬา เทคบอลชายหาดในครั้งนี้นะครับ โอ้โหลูกนี้ถูกเน็ตนะครับ ถ้าถูกเน็ตก็ต้องได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่2ครับแต่และต้องไม่ใช้ห้ามใช้เท้านะครับ กติกาเทคบอลว่าไว้แบบนั้นนะครับก็เทคบอลชายหาดก็เหมือนกันนะครับเล่นกติกาเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ คัมบูเดียพยายามจะปาดแต่ว่าลูกไม่ข้ามเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 8-3 สำหรับทีมชาติไทยอีกคนหนึ่งจะลงทำการแข่งขันประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับภัคพงษ์เดชเจริญนะครับหรือว่าต้นราชนาวีนะครับ มาครั้งนี้ถือว่า คุ้มมากๆครับทั้งสองคนเล่นทั้งเดี่ยวและประเภทคู่กับประเภทคู่ก็เล่นด้วยกันนะครับ อุเทนกู้เขียวลูกนี้โอ้โห พยายามจะปาดนะครับแต่ว่าลูก ไม่มีรองเท้า
ถามไอ้ชื่อมันก็บ่มีแนวสิเฮ็ดใส่แล้ว
ก็ถือว่ามีเชิงเหมือนกันนะครับสำหรับทีมแคนโบเดียหรือว่ากัมพูชาคนนี้แต้มตามทีมชาติไทยอยู่ที่ 4-8 โอ้โหลูกเสิร์ฟลูกแรกไม่ดีนะครับ ลูก2ดูว่าจะแก้ไขด้วยลูกอะไรนะครับ ลูก2แก้ไขด้วยลูกหัว อุเทนกู้เขียวลากไปฝั่งซ้ายของโต๊ะลูกนี้ใช้ลูกหัวกลับมา กัมพูเดียจะแก้ไขด้วยลูกหัวแต่ไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 9-4 ยังเป็นเกมเสิร์ฟ ออกกลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของกัมพูชานะครับคะแนนตามอยู่ที่ 4-8 นะครับ จริงๆน่าจะเป็น 9 นะครับแต่ว่าสกอร์ไม่ขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับนักกีฬาก็ต้องทักท้วงผู้ตัดสินนะบางทีผู้ตัดสินลืมได้นะครับอากาศทั้งร้อนและลมนะครับ โอ้โหถ้าใครจะเล่นเทคบอลชายหาดต้อง ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับ กัมพูเดียตามมาอยู่ที่5-9 เป็นการแข่งขันในเซตที่1นะครับเป็นแมตช์ที่2ของอาร์ตท่าเรือถ้าชนะแมตช์นี้ก็จะเป็นที่1ในสายในกลุ่มนี้นะครับ ลากไปทางซ้าย เล่นด้วยลูกหัวกัมพูเดียลากไปทางฝั่งขวา โอ้โหหยอด เป็นลูกเอ็ดบอลนะครับ ก็ แต้มนี้ต้องเล่นใหม่นะครับ แล้วก็ต้องเสิร์ฟครั้งที่1เสมอไปนะครับ กรณีการเล่นแล้วเอ็ดบอลการตีโต้นะครับ อุเทนกู้เขียวพยายามโอ้โหลากมาปาดฝั่งซ้ายของโต๊ะ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น10-5เป็นการแข่งขันในเซตที่1นะครับ ถ้าชนะก็จะเป็นที่1ในสายนี้นะครับ ลูกนี้เสิร์ฟดีอุเทนกู้เขียวแก้ไขด้วยลูกเข่าเป็นลูกเอ็ดบอลนะครับ ลูกเอ็ดบอลก็หมายถึงว่าถ้าถูกขอบโต๊ะ ก็เปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็จะเป็นเอ็ดบอลถ้าถูกข้างโต๊ะแล้วตกลูกตกพื้นก็จะเป็น side ball นะครับก็ถือว่าเสียแต้มทันทีนะครับสำหรับลูกแบบนั้น อุเทนกู้เขียว ก็ผู้ตัดสินก็เป็นผู้ตัดสินชาวจีนนะครับในแมตช์นี้นะครับก็ถือว่า ครั้งนี้ เป็นแมตช์แรกของ เทคบอล ชายหาดในเอเชียดีกว่านะครับเนาะ ผู้ตัดสินก็ใช้ผู้ตัดสิน ชาวจีน ทั้งหมดนะครับ โอ้ยแก้ไขลงโต๊ะได้อยู่ครับกัมพูชาโอ้โหเป็น side ball นะลูกนี้ ครับ
Them hoes, I know she hated that. You gon' cry in that Toyota or this Maybach?
เป็นเกมเสิร์ฟของอุเทนกู้เขียวนะครับ โอ้ค่อนข้างที่จะอยู่ที่ลุ่มหน่อยนะครับลูกเสิร์ฟต้องใช้แรงมากขึ้น ลูกนี้เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะครับ ในเสิร์ฟครั้งที่2ของแต้มนี้ก็แก้ไขด้วยลูกหัว กัมพูชาลากไปฝั่งขวาของโต๊ะ ปาดลงโต๊ะโอ้โหยังแก้ไขได้ โอ้โหลูกนี้ล้ำแดนนะครับเป็นแต้มของกัมพูชาตามมาอยู่ที่7-11โอ้นักกีฬาค่อนข้างที่จะใช้พลังเยอะมากนะครับสำหรับกีฬาเทคบอลชายหาดนะ เทนกู้เขียวลูกนี้เสิร์ฟดีกัมพูชายังเปิดขึ้นมาได้แก้ไขด้วยลูก หัวโอ้โหแต่ไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มของทีมชาติไทยชนะไปก่อนในเซตที่1 12-7 ก็ เวลาแล้วพักระหว่างเซตก็1นาทีนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล ก็สำหรับ กีฬาเทคบอลชายหาดคาดว่านะครับคาดว่าสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยก็คงจะมองนะครับคงจะมอง ว่าเป็นอีกประเภทหนึ่งที่เพราะในเอเชียนบีช ปีหน้าเดือนเมษายนนะครับประมาณเดือนเมษาก็จะมีเทคบอลชายหาดร่วมชิงเหรียญในมหกรรมเอเชียนบีชด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่นักกีฬาสามารถทดลองเล่นดูนะครับ ท่านอาจจะนะครับอาจจะ ถนัดในเทคบอลชายหาดก็ได้นะครับก็เหมือนจะยกระดับก็เหมือนลักษณะเมื่อก่อนนะก็จะมีวอลเลย์บอลชายหาดวอลเลย์บอลในร่มนะครับ นักกีฬาเราก็จะแยกกันโดยชัดเจนนะครับ เมื่อก่อนก็มีตะกร้อในร่มแล้วก็ตะกร้อชายหาดนะครับแต่ตอนนี้เรามีเทคบอลชายหาดเพิ่มมาอีกนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของนักกีฬาดีกว่านะครับนะ สำหรับเทคบอลชายหาด ก็คิดว่า ในปีหน้านะครับก็ลองติดตาม ข่าวสารจากสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยนะครับอาจ จะมีการแข่งขัน เทคบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะเฟ้นหานักกีฬาที่มีความสามารถ ด้านเทคบอลในสนามทรายนะครับ ก็ถือว่า กีฬาทุกชนิดนะครับบางทีความถนัดอาจจะแตกต่างกันไปนะครับก็อยากให้ทุกคน ลองศึกษาดูแล้วก็ลองทดลองเล่นดูนะครับเพราะว่า ถ้าเราสามารถมาเอามาดีในด้านเทคบอลชายหาดได้มันก็ สามารถเป็นตัวแทนทีมชาติไทยได้นะครับแล้วก็มีในมหกรรม ในกีฬาเอเชียนบีช ซึ่ง ปีหน้าจะจัดที่จีนเหมือนกันนะครับ เทคบอล ชายหาดก็ ฝาก แฟนๆกีฬาชนิดนี้ติดตาม ข่าวสารจากสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยครับ เอาเริ่มในเซตที่2กัมพูชาจะได้เสิร์ฟในเสื้อสีลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟเหมือน เท้าบนเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ชัวร์นะครับต้องเสิร์ฟแก้ไขในลูกที่2แก้ไขด้วยลูกหัว อูเทนกู้เขียวลากไปลูกนี้โอ้โหกระโดดแต่ถูกพักด้วยอก โอ้พยายามจะแก้ไขมาแต่ว่าลูกไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำ1-0นะครับ ยังเป็นเกมเสิร์ฟของกัมพูชา ลูกแรกยังไม่ดีนะครับกัมพูชา เสิร์ฟลูก2ด้วยลูกหัวอูเทนกู้เขียวลากไปฝั่งขวาของโต๊ะลูกนี้ เลือกที่จะแตะหยอดด้วยหลังเท้า โอ้ยังเก็บมาได้แก้ไขด้วยลูกหัว จะเป็นโอกาสของกัมพูชาลูกนี้แก้ไขไม่ลงโต๊ะนะครับ โอ้โหก็อย่างที่บอกนะครับ จะมีความยากง่ายอยู่ในตัวเหมือนกันนะครับสำหรับเทคบอลชายหาด อันดับแรกไม่ได้ใส่รองเท้า อันดับที่ 2 ต้องเล่นในบนทรายที่ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับ ลูก 2 ต้องแก้ไขด้วยลูกหัว อุเทนกู้เขียวลากไปฝั่งขวาของโต๊ะอีกแล้วนะครับลูกนี้โอ้โหปาด เป็น side ball นะครับ เป็นแต้มของกัมพูชาตามมาอยู่ที่1-2ยังเป็นเกมเสิร์ฟของกัมพูชาลูกนี้เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะครับ บอลบอยไม่มีนะครับต้องใช้โค้ชของทีมชาติไทยครับ โค้ชโอ๊ตเลวัตผาบชมพู <laughs> ต้องไปเก็บลูกบอลนะครับ บอลบอยไม่มีครับเพราะว่าน่าจะประหยัดงบประมาณเหมือนกันนะครับ คะแนนตอนนี้1-2อุเทนกู้เขียวลากไป โอ้โหไปลูกนี้เป็น illegal attack นะครับ เล่นลูกล้ำแดนนะครับ โอ้แล้วก็การ mark จุดค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่าใน ทรายไม่มีเส้นนะครับ แต่ผู้ตัดสินจะใช้วิธีมี สายตาสังเกตที่มี mark จุดแดงๆนะคือถ้าเกิดการล้ำเส้นนะครับ คะแนนตอนนี้อยู่ที่2เท่ากันนะครับ <coughs> เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะที่กำลังชมอยู่นี้ ลูกนี้เป็น side ball นะครับ เป็นแต้มของอุเทนกู้เขียว ขึ้นนำเป็น3-2สำหรับแมตช์นี้ก็ชาติทางยุโรปก็มาละ 3-4 ทีมนะครับ มาทั้งโรมาเนียมาทั้งโปแลนด์นะครับ สำหรับ ในเอเชียค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลอง เพื่อเตรียมเอเชียนบีชเกมในปีหน้านะครับ โอ้ลูกนี้ล้ำแดนไปนิดหนึ่งครับเป็นแต้มของกัมพูชา ตามมันอยู่ที่3เท่ากัน ยังเป็นเกมเสิร์ฟของอุเทนกู้เขียวนะครับ ในเซตที่2โอ้ลูกนี้เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะครับ ก็อย่างที่บอกค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงครับ1รองเท้าไม่ได้ใส่นะ2ต้องเล่นบนพื้นทรายก็เท่าที่ผมดูทรายที่ประเทศจีนแล้วถือว่า เป็นทรายทะเลจริงๆนะครับ ไม่ได้ กัมพูชาลูกนี้แก้ไขกลับมาเป็นโอกาสของอูเทนกู้เขียว โอ้โห ลูกนี้ลูกเก่งของเขานะครับ มาท่าเรือ เรื่องขาคู่ ต้อง คนนี้เลยนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น4-3โอ้ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับแดดก็ค่อนข้างที่จะจัด ผมก็ยังแอบสงสารนักกีฬาทุกคนเลยที่ลงแข่งขันครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่า แล้วคู่แรกที่ลงทำการแข่งขันเป็นเวลา 11:30 น.ที่ประเทศจีนนะครับโอ้โหแดดนี่ กลางศีรษะเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟผู้ตัดสินว่าเป็น eight ball นะครับ ได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1นะครับถ้าการเสิร์ฟและ eight ball ลูกนี้เสิร์ฟดี มาแล้วครับลูกเสิร์ฟ ฝ่าเท้าจากชัยภูมินะครับ เทนกู้เขียวนี่เป็นคนชัยภูมิครับแต่ว่าทำงานที่อยู่การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่า ในอดีตนะโด่งดังมาในตะกร้อในสาย เดิมพันมาเหมือนกันนะครับ ฉายาเขาอาร์ตท่าเรือนะครับก็มา double fault นะเป็นแต้มของทีมชาติไทย ก็ หลังจากนั้นก็ผันตัวมาเล่นเทคบอลนะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับ โอ้โหลูกนี้ค่อนข้างจะห่าง อยู่และอยู่กลางโต๊ะเลยครับลูกนี้ปาดไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของกัมพูชาตามอยู่ที่4-6โอ้ความยาก ก็จะแฝงอยู่ในตัวเหมือนกันนะครับสำหรับเทคบอลชายหาด ลากไปฝั่งขวาลูกนี้ ยืนปาดโอ้โหพอห่างตัวประมาณ2 ก้าวการเคลื่อนที่จะไปรับลูกสองค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับ กัมพูชา นะครับ ก็ ไม่ใช่เพราะกัมพูชานะผมว่าอาจจะทุกทีมนะครับเนื่องจากว่าการเคลื่อนไหวในทรายต้องใช้พลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อุเทนกู้เขียวลูกนี้ปาดลงไปแก้ไขโอ้โห มีความพยายามสูงมากครับนักกีฬากัมพูชาคนนี้พยายามจะแก้ไขให้ลงโต๊ะแต่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ8-4 กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟอุเทนกู้เขียวนะครับ โอ้โหหลุดออกข้างโต๊ะไปนิดนึงนะครับต้องแก้ไขในลูกที่2ต้องเป็นทักษะที่ไม่ใช้เท้านะครับสำหรับกีฬาเทคบอลกติกา บอกไว้ว่าแบบนั้นครับเลือกมาที่ใช้ลูกเข่า กัมพูชาลากมาลูกนี้ โอ้โหพยายามจะวัด ด้วยฝ่าเท้าแรงๆครับแต่ว่าลูกไม่ลงโต๊ะ คะแนนนำอยู่ที่ 9-4 เป็นการแข่งขันในเซตที่ 2 นะครับ เซตที่ 1 เราชนะไปก่อนนะครับ ก็ชนะแมตช์นี้อุเทนกู้เขียวก็จะเป็นที่ 1 ในสายนี้นะครับ ลูกที่ 2 เอ็ดบอลเพราะฉะนั้นจะได้เสิร์ฟใหม่ ในลูกที่ 2 นะครับ จะต้องเสิร์ฟใหม่ในลูกที่ 2 อย่างเดียวนะครับ การเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ illegal attack นะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 10-4 ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งที่จีนนะครับ ก็ประมาณเที่ยงครึ่งบ้านเรา ก็ลองติดตามชมพักพงษ์เดชเจริญครับหรือว่าต้นราชนาวีก็จะลงประเภทเดี่ยวชายเหมือนกันนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟหลุดออกจากท้ายโต๊ะนะครับ ต้องเสิร์ฟแก้ไขในลูกที่ 2 ของแต้มนี้ อุเทนกู้เขียวเลือกที่จะใช้ลูกหัว กัมพูชาลากมาฝั่งขวาของโต๊ะ โอ้โหล้นมานิดนึงครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็น illegal attack นะครับ ก็คือการเล่นลูกล้ำแดนนะครับ แต้มสุดท้ายของเซตนี้ ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟ 11-4 เป็นในการแข่งขันในเซตที่2นะครับ ลูกนี้ไม่ผ่านเน็ตนะครับ เสิร์ฟใหม่ใน ครั้งที่ 2 ก็ถ้าชนะแมตช์นี้ก็จะคงเข้าสู่ในรอบ 8 คนสุดท้ายต่อไปนะครับ โอ้โห illegal attack อีกแล้วนะครับ ลูกนี้ผู้ตัดสินบอก ก็ จบในเซตที่ 2 ทีมชาติไทยชนะไป 12-4 สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไป 2-0 เซตนะครับ ก็ส่งผลให้อุเทนกู้เขียวเป็นที่ 1 ในสายในกลุ่ม C นี้นะครับ ก็ ท่านในรอบ 8 ทีม อุเทนกู้เขียวลงทำการแข่งขันเราก็จะ ไลฟ์ให้กับ FC ได้ชมนะครับ ก็อีกสักครู่เราอาจจะมี อีกคู่หนึ่งนะครับ เดี่ยวชายพักพงษ์เดชเจริญนะครับ หรือว่าต้นราชนาวีก็จะลงทำการแข่งขันประเภทเดี่ยวชายเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับ แมตช์นี้ต้องขอจบการไลฟ์แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Don't know what happened, baby. But nigga walking with a fatty kid, a black tatted. They be like, oh, T, but you not too shy. Talk to the police and what me, my name is Shaq. I ain't going for it. They